สุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 บทที่ 1 อวัยวะภายใน สาระสำคัญ อวัยวะภายในมีความสำคัญต่อระบบการทำงานของร่างกาย ดังนั้นเราจึงควรดูแลรักษาอวัยวะภายในอย่างถูกวิธี เพื่อให้ทำงานได้อย่างเป็นปกติ อวัยวะภายใน ร่างกายของเราประกอบไปด้วยอวัยวะชนิดต่างๆ ซึ่งรวมเรียกว่า อวัยวะภายในและอวัยวะภายนอก อวัยวะภายนอกเป็นอวัยวะที่เราสามารถมองเห็นได้เพราะอยู่ภายนอกร่างกาย เช่น ตา หู จมูก ปาก เป็นต้น อวัยวะภายในเป็นอวัยวะที่อยู่ภายในร่างกายของเรา ซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นได้ เช่น สมอง หัวใจ ตับ ไต ปอด เป็นต้น 1. สมอง สมองเป็นอวัยวะสำคัญในระบบประสาท ตำแหน่งอยู่ภายในกะโหลกศีรษะ ลักษณะเป็นก้อนเนื้อนุ่มๆ หยุ่นๆ เป็นลอนคลื่น สมองแบ่งออกเป็น 3 ส่วน คือ สมองส่วนหน้า สมองส่วนกลาง สมองส่วนหลัง ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกาย สมองแต่ละส่วนจะทำหน้าที่แตกต่างกัน สมองส่วนหน้าทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนไหว ความคิด ความจำ สติปัญญา ความรู้สึก การได้ยิน การมองเห็น การดมกลิ่น การสัมผัส การพูด และการรับรส สมองส่วนกลางทำหน้าที่เป็นสถานีรับส่งประสาทระหว่างสมองส่วนหน้ากับส่วนท้ายเกี่ยวกับการมองเห็นและการได้ยิน สมองส่วนหลังทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้า การทำงานเหนืออำนาจจิตใจ การทำงานของระบบกล้ามเนื้อและการทรงตัว วิธีดูแลรักษาสมอง 1. พักผ่อนให้เพียงพอ 2. กินอาหารที่มีประโยชน์ 3. ไม่ดื่มสุรา ไม่เสพสารเสพติด ไม่สูบบุหรี่ 4. ระมัดระวังไม่ให้ของแข็งมากระทบศีรษะ 5. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและเหมาะสมกับวัย 2. หัวใจ หัวใจเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในระบบไหลเวียนโลหิต ตำแหน่ง ตั้งอยู่ในทรวงอกระหว่างปอดทั้งสองข้าง ขนาดประมาณเท่ากำปั้นของเจ้าของ ลักษณะ คล้ายดอกบัวตูม แบ่งออกเป็น4ห้อง คือ หัวใจห้องบนซ้าย หัวใจห้องล่างซ้าย หัวใจห้องบนขวา หัวใจห้องล่างขวา หน้าที่ สูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย การทำงานประสานกันของหัวใจทั้ง4ห้อง ทำให้หัวใจสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายได้เป็นปกติ หัวใจซีกขวา รับเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกาย เพื่อส่งไปฟอกที่ปอด หัวใจซีกซ้าย รับเลือดจากปอด เพื่อส่งไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย วิธีดูแลรักษาหัวใจ 1. พักผ่อนให้เพียงพอ 2. กินอาหารที่มีประโยชน์และหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง 3. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและเหมาะสมกับวัย 4. ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอไม่เครียด
Daddy did a funny dance, what'll I do? Daddy did a funny dance, what'll I do? I laugh and chuckle and giggle. Ha, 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 ha. Ho, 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 ho. Hee, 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 hee. It's fun to laugh together.
Mommy's gonna tickle me, what'll I do? Mommy's gonna tickle me, what'll I do? Mommy's gonna tickle me, what'll I do? I'll laugh and chuckle and giggle.
Ha, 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 ha. Ho, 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 ho. Hee, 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 hee. It's fun to laugh together.
สุขภาพน่ารู้ หัวใจห้องบนขวาจะรับเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนน้อยจากทุกส่วนของร่างกาย เพื่อส่งต่อไปให้หัวใจห้องล่างขวา ส่งเลือดไปฟอกที่ปอด หัวใจห้องบนซ้าย รับเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนมากจากปอด ส่งต่อให้หัวใจห้องล่างซ้าย เพื่อส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย 3. ตับ ตับเป็นอวัยวะสำคัญอวัยวะหนึ่งในระบบย่อยอาหาร ตำแหน่ง ตั้งอยู่ด้านขวาบนของช่องท้อง และอยู่ใกล้กระบังลม และมีบางส่วนของตับวางอยู่บนกระเพาะอาหาร ลักษณะ รูปร่างคล้ายลิ่ม มีสีน้ำตาลแดง มีลักษณะเป็นสองกลีบขนาดไม่เท่ากัน หน้าที่ ขับสารพิษออกจากร่างกาย และผลิตน้ำดีซึ่งมีความสำคัญสำหรับใช้ในกระบวนการย่อยอาหาร นอกจากขับสารพิษออกจากร่างกายแล้ว ตับยังเป็นแหล่งสะสมวิตามินต่างๆ เช่น วิตามิน A วิตามิน D วิตามิน B12 เป็นต้น ตับกลีบขวามีขนาดใหญ่เป็น 6 เท่าของกลีบด้านซ้าย ตับกลีบซ้ายมีขนาดเล็กและแบนกว่าด้านขวา วิธีดูแลรักษาตับ 1. พักผ่อนให้เพียงพอ 2. ไม่กินอาหารดิบหรือสุกๆดิบๆ 3. ไม่กินยาเกินความจำเป็น เพราะสารเคมีในยาอาจมีฤทธิ์ทำลายตับ 4. ไม่ดื่มสุราและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ 5. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 6. กินอาหารที่สะอาดและดื่มน้ำต้มสุกเสมอ 4. ไต ไตเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในระบบขับถ่ายปัสสาวะ ตำแหน่ง ตั้งอยู่ทางด้านล่างของช่องท้องทางด้านซ้าย และด้านขวา ใกล้กระดูกสันหลัง ยึดติดอยู่กับกระบังลม ลักษณะ คล้ายเมล็ดถั่วแดง มีขนาดเท่ากำมือ มีสีน้ำตาลแกมแดง หน้าที่ กรองของเสียออกจากเลือด และขับออกมาพร้อมกับน้ำในรูปของปัสสาวะ และช่วยรักษาสมดุลของน้ำและเกลือแร่ในร่างกาย วิธีดูแลรักษาไต 1. ไม่ดื่มสุรา ชา กาแฟ 2. ไม่กินอาหารที่มีรสจัดเกินไป 3. กินผักและผลไม้เป็นประจำ 4. ดื่มน้ำสะอาดมากๆ 5. ไม่ควรกลั้นปัสสาวะนานๆ 6. หลีกเลี่ยงการกินยาที่เป็นพิษต่อไต เช่น ยาซัลฟาเป็นต้น ไตมีสองข้าง คือไตข้างขวาและไตข้างซ้าย ไตข้างขวาจะอยู่ต่ำกว่าข้างซ้ายเพราะมีตับทับซ้อนอยู่ หลอดไตทำหน้าที่ลำเลียงน้ำปัสสาวะไปสู่กระเพาะปัสสาวะ ไตเป็นอวัยวะที่สำคัญ เพราะไม่มีไตจะทำให้ไม่สามารถกำจัดของเสียออกจากเลือดได้ 5. ปอด ปอดเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในระบบหายใจ ตำแหน่งบรรจุอยู่ภายในโพรงของทรวงอก โดยแยกเป็นปอดข้างซ้ายและปอดข้างขวา ลักษณะคล้ายฟองน้ำขนาดใหญ่ยืดหยุ่นได้ หน้าที่ฟอกเลือดโดยรับเลือดที่มีออกซิเจนน้อยจากหัวใจห้องล่างขวา เพื่อเปลี่ยนให้เป็นเลือดที่มีออกซิเจนมาก ภายในปอดจะมีถุงลมเล็กๆเป็นจำนวนมาก เรียกว่าถุงลมปอด จะมีหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ อากาศจะไหลผ่านเข้าสู่ปอดโดยผ่านทางหลอดลม หลอดลมทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอากาศลงสู่ปอด ปอดข้างขวามีขนาดใหญ่กว่าปอดข้างซ้าย วิธีดูแลรักษาปอด 1. ไม่สูบบุหรี่หรือสูดควันบุหรี่ 2. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 3. ไม่คลุกคลีกับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับระบบหายใจ 4. หลีกเลี่ยงการกระทบกระแทกที่บริเวณทรวงอก 5. ใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกเมื่ออยู่ในบริเวณที่มีฝุ่นควันมาก 6. อยู่ในบริเวณที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ เพราะมีปริมาณแก๊สออกซิเจนมาก 6. กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารเป็นอวัยวะสำคัญในระบบย่อยอาหาร ตำแหน่งตั้งอยู่บริเวณช่องท้องและมีส่วนปลายงอลงไปทางขวา ลักษณะเป็นถุงกล้ามเนื้อใหญ่ มีความเหนียวและสามารถยืดตัวออกเพื่อรับอาหารจำนวนมากได้ ทำหน้าที่เป็นที่เก็บอาหารและผลิตน้ำย่อยออกมาย่อยอาหารก่อนที่อาหารจะเคลื่อนที่ไปยังลำไส้เล็ก กระเพาะอาหารมีรูปร่างคล้ายตัวเจ ทำหน้าที่ผลิตน้ำย่อย และทำหน้าที่ย่อยอาหารให้เล็กลงด้วย วิธีดูแลรักษากระเพาะอาหาร 1. เคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน 2. กินอาหารในแต่ละมื้อให้ตรงตามเวลา 3. ไม่กินอาหารในปริมาณที่มากหรือน้อยเกินไป 4. ไม่กินอาหารที่มีรสจัดหรือของหมักดอง 5. ไม่สูบบุหรี่หรือไม่ดื่มสุรา 6. ทำใจให้สบายไม่เครียด เพราะความเครียดอาจเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหารอักเสบ 7. ลำไส้ ลำไส้เป็นอวัยวะสำคัญในระบบย่อยอาหาร ตำแหน่งอยู่ในช่องท้องตอนบน ลักษณะเป็นท่อกลวงยาวขดไปขดมาแบ่งเป็นลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ หน้าที่ ลำไส้แต่ละส่วนทำหน้าที่แตกต่างกันดังภาพด้านล่าง ลำไส้เล็กทำหน้าที่ย่อยอาหารในขั้นตอนสุดท้าย และดูดซึมสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือด ลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่ดูดน้ำและเกลือแร่จากกากอาหาร และขับอุจจาระให้เคลื่อนไปยังทวารหนัก วิธีดูแลรักษาลำไส้ 1. ไม่กินอาหารที่มีรสจัด 2. กินอาหารให้ถูกสุขลักษณะ 3. กินผักและผลไม้เป็นประจำ 4. ขับถ่ายให้เป็นเวลา 5. ไม่กินอาหารที่แข็งและเหนียวมากเกินไป 6. ระมัดระวังไม่ให้ช่องท้องได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง บทที่ 2 ธรรมชาติของมนุษย์ การเปลี่ยนแปลงตามวัยเป็นธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ ขณะที่มีชีวิตอยู่ทุกวัยต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรง และรู้จักการดำเนินชีวิตให้มีความสุข ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ ในครอบครัวหนึ่งอาจประกอบด้วยสมาชิกหลายวัย ได้แก่ วัยทารก วัยเด็ก วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ และวัยสูงอายุ ซึ่งถ้าเราสังเกตจะพบว่าสมาชิกในครอบครัวมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เช่น น้องที่เคยเป็นทารก แต่ในปัจจุบันเป็นนักเรียนชั้นอนุบาล หรือคุณปู่คุณย่าที่เคยแข็งแรง แต่ปัจจุบันได้แก่ชราลงไปเป็นต้น สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ล้วนต้องเกิดขึ้นกับทุกคน ซึ่งเราเรียกว่าธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์เริ่มตั้งแต่เราเกิดมาลืมตาดูโลก เจริญเติบโตเป็นเด็ก วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ วัยสูงอายุตามลำดับ และในแต่ละช่วงวัยย่อมที่จะมีโอกาสแก่ เจ็บ และถึงวาระสุดท้ายของชีวิตคือความตาย ซึ่งไม่ว่าใครก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงกฎของธรรมชาตินี้ได้ แผนภาพแสดงธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ วัยทารก เป็นวัยที่ยังช่วยเหลือตนเองไม่ได้ วัยเด็ก เป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ช่วยเหลือตนเองได้ดีกว่าวัยทารก วัยรุ่น เป็นวัยที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกาย แสดงลักษณะเพศชายและเพศหญิงชัดเจนขึ้น วัยผู้ใหญ่ เป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตเต็มที่ และพร้อมต่อการมีครอบครัว วัยสูงอายุ เป็นวัยที่ร่างกายเริ่มเสื่อม สมรรถภาพประสิทธิภาพการทำงานของอวัยวะต่างๆลดลง หลักการดูแลสุขภาพร่างกาย คนทุกช่วงวัยย่อมต้องการมีการเจริญเติบโตที่ดีและสมวัย มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ซึ่งทุกคนสามารถดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรง โดยปฏิบัติได้ดังนี้ 1. ดูแลรักษาร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอ 2. แปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้งหลังตื่นนอนและก่อนเข้านอน 3. ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารหรือหลังขับถ่าย 4. กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย 5. ออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละ3ครั้ง 6. ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส